แตงโม พาลูกไปไหนเนี่ย
ก็วันนี้เราเมนูอะไรอ่ะ
เมนูโบราณ
เมนูโบราณ ท่านหมื่นเขาก็มาแบบโบราณ
อืมเป็นเมนูชาววังเขาว่าอย่างนี้ในสมัยก่อนช่วงนี้อากาศร้อนเราก็มาทำอาหารอะไรที่มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ทำให้ลูกน้อยของเราเนี่ยสดชื่นขึ้นคลายร้อนได้ด้วยแต่วันนี้เราก็เอามาดัดแปลงนิดนึงแล้วกันจากเมนูแตงโมปลาแห้งนะครับผมกับข้าวหรือว่าข้าวกล้องต่างๆเราเปลี่ยนมาเป็น
ใช่ ใช่
Quinoa Salsa ผลไม้ปลาแห้ง ปลาแห้งเนี่ยนะฮะของพี่โพเราจะใช้ปลาแห้งเหมือนที่กับปริมาณเกลือที่เราต้องให้เขาซึ่งใช้นิดเดียวนะฮะไม่เยอะก็บอกว่าถ้าดีที่สุดสำหรับปลาช่อนเนี่ยต้องเป็นปลาช่อนปลายหนาวต้นร้อนเหมือนแบบว่าเขาไปจำศีลมาพอออกมาปุ๊บเนี่ยเนื้อเขาจะนุ่มแล้วก็มีโปรตีนสูงทำยังไงก็คือเอาปลาที่แดดเดียวมาแล้วเนี่ยนะครับเรามีเตาอบก็มาเข้าเตาอบสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะดีกรีเซลเซียสนะครับผมองศาอบไปสักประมาณสิบห้านาทีหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเอาแต่เนื้อมาบดในครกให้ฟูในขณะเดียวกันในช่วงที่เราเอาไปโขลกเนี่ยเราก็โรยน้ำตาลปรุงเข้าไปด้วยทอดหอมเจียวไว้ต่างหากแล้วก็เอามาคลุกตอนท้ายเราก็จะได้ปลาแห้งแบบนี้คีนัวก็แน่นอนนะฮะทั้งคาร์โบไฮเดรตไฟเบอร์โปรตีนในตัวก็มีเหมือนกันซึ่ง
แล้วอันนี้ทำอะไร
แต่เขาก็หั่นไว้เพื่อให้มันตั้งได้ให้มันอยู่ไว้เธอ
อ๋ออ๋อเหรอ
ได้แล้ว ส่วนแตงโมเนี่ยนะครับผมก็จะให้วิตามิน เอ สูงมากแล้วก็มีกากใยโปรตีนที่ดีมากๆนะครับสำหรับร่างกายเราแตงโมที่ดีที่สุดต้องเป็นเนื้อทรายทำยังไงถึงจะรู้รู้ไหม
ต้องผ่าดิ
ถูกต้อง <laughs> อ่าว่าแล้ว
ไอ้แหม่สังเกตสังเกตวันนี้สามีหลอกกล้ามแตกมาก
เออ เอาล่ะได้เวลาที่พ่อแม่ทำอาหารเริ่มกันเลยดีกว่านะก็ต้องเริ่มที่แตงโมก่อนเลย
แม่แม่เคยกินป่ะเมนูเนี้ย
จำไม่ได้เลยว่าเคยได้ได้กินหรือเปล่า คือมีคนเขียนเข้ามาในเพจว่าอยากให้ทำเมนูโบราณ เราก็ไม่รู้ว่าโบราณยังไงเนาะ แต่ก็คือลองดูสามีรู้จักนะคะเมนูนี้
อืม นี่ไงนะ กากใยต่างๆนี่ก็คือตัวเนื้อเขานี่แหละนะฮะเราก็จะสามารถหั่นเป็นเล็กๆได้ถ้าเจอเม็ดก็เขี่ยออกคุณนายครับ
ครับผม
จริงๆแล้วคุณก็สามารถเริ่มจัดจานลูกได้เลยนะการเอาคีโนวางก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
สตรอเบอรี่ไปเลยทางบ้านนั้นมีเวลาขอแนะนำเลยว่าให้หั่นแตงโมแล้วก็แช่เย็นไว้ก่อนเลยเพราะธรรมดาแล้วเนี่ยแตงโมเขาจะกินเย็นๆจะสดชื่น
เมนูเนี่ยวิธีการทำก็คือแช่น้ำแล้วก็ล้างจนน้ำมันสะอาดจนมันใสพอใสปุ๊บอะก็แล้วก็ไปหุงของแอนจะหุงในหม้อข้าว
อันนี้ก็วิธีรัดนะฮะถ้าเกิดเราไม่อยากปอกผิวมะม่วงก็สามารถนะฮะใช้เทคนิคฝานมานะครับแล้วก็หั่นเป็นเต๋าที่เวลาเขายังอยู่ในเปลือกแล้วก็แบะออกมานะฮะแล้วมีดคมๆก็สามารถรูดไป ของลูกนะครับก็เอาแตงโมนะฮะสตรอเบอรี่ มะม่วงนะครับชิ้นพอประมาณอย่างนี้ป๊าบวางสลับไปครับแตงโม โอ้ แม่แม่มาแล้วเหรอลูกแม่แม่แล้วเหรอ
โอเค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 
ถือว่า พอดีเป๊ะ
ต้องแก้ไขโดยการที่เอาผลไม้ให้กินก่อน
มา อันนี้ถือว่าเป็นมื้อกลางวันให้ลูกได้สบายๆนะครับผมสำหรับเมนูนี้ นะฮะ
เห็นไหมคะพี่โพชอบจริงๆผลไม้เนี่ย
โอเค ปลาแห้งเราก็จะใช้เล็กน้อยอ่ะเสร็จของเด็ก คราวนี้ก็มาของผู้ใหญ่ผมจะกวาดนี่เลยมะม่วงสตรอเบอรี่นะครับมะนาวมะนาวก็เพียงเล็กน้อยเพราะทำไมรู้ไหมเพราะว่าในตัวสตรอเบอรี่เองก็มีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะฮะกระเทียม พริกนะครับใส่เข้าไปนะครับผมก็ตามด้วยผักชี
บางทีเราก็ต้อง
นะครับแล้วก็คนคลุกเบาๆแบบนี้ครับปั๊บคล้ายๆซาลซ่า เกลือด้วยเล็กน้อย โป๊ะพริกไทย ง่ายมากแค่นี้เองนี่เป็นเมนูที่ไม่ได้ต้องติดเตาเลยนะครับจานก็เข้าคอนเซ็ปต์ไหมตาไก่ ปั๊บแตงโมลง
อ๋อแต่เวลาใส่น้ำตาลในปลาแห้งเนี่ยแนะนำเป็นน้ำตาลที่น้ำตาลไม่ขัดสี
น้ำตาล และสุดท้ายท้ายสุดไป หอมเจียวต้องมานะครับงานนี้
อืม
เพียงประมาณนี้นะฮะ
นั่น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 เอามามา
อ่ะเชิญครับอ้ามอ้าม
แม่กิน
เชิญกินแล้วก็ให้ผมต้องแบ่งหมามีให้หมามีกินด้วยอ่ะ one two
อืม
อืม
เกิดเป็นความรัก ความรักเมื่อแรกเจอ จิตใจละเมอติดยังฝังตรึง
เฮ้ยมันดีมันดีจริงๆแล้วก็เนี่ยเป็นของว่างสำหรับเรา เป็นจานหลักสำหรับลูกบอกเลยว่าคนรุ่นเก่า เขาเจ๋งจริงเขาคิดไว้ให้แล้ว ส่วนปลาแห้งถ้าใครขี้เกียจทำซื้อป่ะ ถ้าอยากให้ทำอยากให้เราขายเราก็พร้อมที่จะขายทุกอย่างแต่พูดจริงลองทำดู
อย่าง เม้นเข้ามาหน่อยว่าอยากให้เราทำไหมเนาะเมนูต่อไปจะเป็นอะไรติดตามกันในเพจของเราคลิปหน้าเจอกัน
ครับ